ฮัลโหล ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่อำเภอกงหราจังหวัด Pattalung ค่ะ และที่นี่ก็คือควนนกเต้นค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวนะคะ มีหมอกอยู่ด้านหลังนะคะ เรามาดูกันเร็ว หมอกเบาๆอย่างนี้นะคะ ก็สวยนะคะ อากาศตอนเช้าก็สดชื่นด้วย แล้วเรามาดูฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นภูเขาค่ะ แล้วก็จะมีที่พักนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่พักส่วนตัวเป็นรีสอร์ทนู่นนี่นั่นนะคะ ใครว่างอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ที่ควนนกเต้นอำเภอกงหราจังหวัด Pattalung ค่ะ เรามาดูนะ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ และนี่ก็คือหมอกนะคะของควนนกเต้น ที่อำเภอกงหราจังหวัด Pattalung นะคะ และที่เราเห็นด้านล่างนั้นเขาก็กำลังถ่ายรูปจุดชมวิวกันอยู่ ซึ่งก็จะมีมุมกาแฟอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ พักผ่อน การขึ้นมาที่จุดชมวิวควนนกเต้นเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะคะ นอกจากที่เราจะไปพักรีสอร์ทแล้วเนี่ย การขึ้นมาที่นี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายคนละ ยี่สิบบาทนะคะ ก็เป็นค่าบำรุงสถานที่นะคะ ในการที่เราจะมาจุดท่องเที่ยว ก็ยี่สิบบาทก็ช่วยๆกันนะคะ <laughs> คือคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ป่ะ?